สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเดียที่ช่อง Dear Athita อีกครั้งนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเดียจะมาสอนเพื่อนๆเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษโดยใช้เจ้าตัว ChatGPT ช่วยเขียนกันค่ะสำหรับใครที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษนะคะ เราต้องมีการเขียนจดหมายอีเมลเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถใช้เจ้าตัว ChatGPT ช่วยเขียนได้เลยค่ะง่ายๆ ซึ่งในการเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษในครั้งนี้นะคะ เดียจะขอยกตัวอย่างเป็นจดหมายลากิจละกัน ก็เพื่อนๆก็ใช้รูปแบบหรือวิธีที่เดียเขียนนะคะ ไปปรับใช้กับงานของเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นการเขียนรายงานการประชุม การเขียนอีเมล ตอบลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สามารถใช้แนวทางนี้ได้เหมือนกัน ซึ่ง prompt ที่เดียจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะสำหรับ prompt นะคะที่เดียจะใช้ในวันนี้เนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันนะคะ prompt ที่เดียจะเขียนนะคะ ก็จะเป็นภาษาไทยเนาะในวันนี้ก็ง่ายๆเลยนะคะ เดียจะเขียนว่าช่วยเขียนจดหมายลากิจจากข้อความด้านล่างเป็นภาษาอังกฤษแบบนี้นะคะ คืออันนี้คือ prompt นะคะ ที่เดียจะสั่งให้เจ้าตัว ChatGPT ช่วยเขียนจดหมายให้เราเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แล้วก็เดียจะขึ้นบรรทัดใหม่นะคะ ก็เพื่อนๆทำการขึ้นบรรทัดใหม่โดยการกด Shift แล้วก็ Enter พร้อมกันนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะนี้เนาะ อันนี้จะเป็นข้อความเนื้อหาจดหมายที่เดียจะเขียนเป็นภาษาไทยก่อนนะคะ แล้วก็ให้เจ้าตัว ChatGPT นั้นแปลออกมาอีกที เดี๋ยวจะเขียนว่าเรียนหัวหน้าฝ่ายบุคคลแล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เนื่องจากดิฉันต่อไปนะคะ ก็ตามด้วยชื่อเดี๋ยวจะสมมติว่าเป็นชื่อมิสธัญญาละกันอันนี้นะคะก็คือจดหมายของเดียนะที่เขียนเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ให้ทำการกด enter นะคะ ทีนี้เจ้าตัว ChatGPT เนี่ยก็ทำการแปลนะคะ จดหมายเป็นภาษาอังกฤษให้เดียเรียบร้อยแล้วเลย ตอนนี้ จดหมายที่แปลออกมาเป็นภาษาอังกฤษนะก็ดูดีมากแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าเขาจะมีการขึ้นต้นแล้วก็มีเนื้อหาที่เราขอหยุด แล้วก็มีการบอกว่าเราจะลาไป 2 วันนะ เริ่มแต่วันที่ 25 จนงานเสร็จแล้วเราก็จะกลับมาทำงานตามปกติ แล้วเขาก็แต่งเพิ่มให้เราด้วยนะคะ สำหรับคำปิดท้ายที่ดูสวยหรูประมาณนี้ เราก็สามารถตรงนี้ไปใส่ชื่อตำแหน่งแล้วก็ contact ของเราได้เลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดเรา มีความรู้สึกว่ายังไม่พอใจนะคะ ว่าแบบ อยากได้ดูแบบดูดีกว่านี้มีอีกไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เพื่อนๆอาจจะใช้ prompt ดังต่อไปนี้นะคะ เดี๋ยวเดียจะให้ไว้ ใช้ในการ edit ตัว ข้อความตรงนี้ได้นะคะ ก็ลองเปรียบเทียบกันดูอ่ะ เดี๋ยวเดียจะใช้คำว่า please please edit my email and make it professional อ่ะ เดี๋ยวจะใช้prompt นี้นะคะ ให้มันแก้ไขอีเมล แล้วก็ทำให้ดูเป็น professional มากขึ้น ดูซิว่าจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวก็สั่งมันไป ตอนนี้นะคะก็คือ มันทำการ ปรับรูปแบบนะคะของข้อความนะให้ดูมีความ soft มากขึ้น ดูเป็นทางการมากขึ้น เป็นการเหมือนกับขอบคุณแล้วก็หวังว่าคุณจะเข้าใจในการที่เราลาอะไรประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้เลยเพื่อนๆสามารถที่จะเลือกได้นะว่าชอบแบบไหน นะคะ ก็เอาไปใช้ได้ ถ้าเกิดเราไม่รู้ว่าไอ้ที่มันเขียนเนี่ยมันแปลว่าอะไรนะคะ เราสามารถที่จะเอาไปวางใน Google Translate ได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆก๊อปตรงนี้มาเลยนะ ถึงตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เปิด Google Translate นะคะ พิมพ์ตรงนี้นะ เอาข้อความมาวางนะคะ มันก็จะ เขียนมาให้เราเลยนะคะ ว่าที่ ChatGPT เขียนว่ามันคืออะไรเนี่ย มันก็จะแปลออกมาว่าฉันหวังว่าข้อความนี้จะส่งถึงคุณโดยดี ฉันเขียนจดหมายเพื่อขอลาพักงานเป็นอย่างทางการเนื่องจากเรื่องส่วนตัวที่ต้องได้รับการดูแลโดยทันที ผมคุณธัญญานะคะจำเป็นต้องเดินทางไปเชียงใหม่วันที่ 25-26 มกราคมเพื่ออำนวยความสะดวกในการโอนที่ดินให้น้องสาวที่สำนักงานที่ดินจังหวัดเชียงใหม่ จึงขอความกรุณาให้ลาพักงานเป็นเวลา 2 วัน เริ่มแต่วันที่ 25 เป็นต้นไปเพื่อดำเนินการตามขั้นตอน ที่จำเป็นให้เสร็จสิ้นและรับรองว่า ฉันจะกลับไปทำงานทันทีเมื่อ เมื่องานสำเร็จลุล่วงขอขอบคุณสำหรับความเข้าใจของคุณและจะขอบคุณ หากคุณสามารถอนุมัติการลาของฉันในช่วงเวลานี้ หากมีการเตรียมการหรือการเตรียมการหรือการเตรียมการที่จำเป็นในส่วนของฉันก่อนที่ฉันจะออกเดินทางโปรดแจ้งให้ทราบและฉันจะตรวจสอบให้แน่ว่าทุกอย่างเป็นไปตามระเบียบเขาก็เขียนออกมาให้เราได้ค่อนข้างดีเลยนะคะ ก็จะเห็นว่าเจ้าตัว ChatGPT สามารถช่วยเราเขียนอีเมลเป็นภาษาอังกฤษได้ง่ายๆนะคะ โดยที่เราเนี่ยใช้การพิมพ์ข้อความลงไปแค่ 1 นาที เขาก็แปลออกมาให้เราเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะคะสำหรับการเขียนอีเมลด้วย ChatGPT เป็นภาษาอังกฤษ ในกรณีนี้เนี่ยเดียจะยกตัวอย่างเป็นการที่บริษัทนะคะส่งสินค้าไปให้ลูกค้าแล้วก็สินค้าเกิดความเสียหายระหว่างการขนส่งนะคะ เราจะเขียนอีเมลไปขอโทษลูกค้าอย่างไรได้บ้างนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะสำหรับในครั้งนี้นะคะ เดียจะไม่เขียนจดหมายเป็นภาษาไทยเลยนะคะ โดยจะให้มันแต่งเรื่องขึ้นมาให้นะคะ ซึ่งวิธีการเขียนของเดียนะคะ ก็จะเป็นการเล่าเรื่องเบื้องต้นนะคะ แล้วก็จะให้มันทำอะไรบ้าง เดี๋ยวมาดูตัวอย่างพร้อมกันเลยนะคะเริ่มต้นนะคะ เดียจะบอกก่อนว่าเดียทำตำแหน่งอะไรของบริษัทเนาะก็จะเขียนว่าฉันเป็นหัวหน้าฝ่ายขายของบริษัทแล้วก็เดี๋ยวก็จะบอกความต้องการลงไปนะคะ ต้องการเขียนอีเมล เพื่อขอโทษลูกค้าเนื่องจากความผิดพลาดในการขนส่งสินค้าในการขนส่งทำให้สินค้าเสียหายเดี๋ยวก็จะบอกไปแบบแล้วก็เดี๋ยวจะบอกข้อเสนอของบริษัทไปนะคะ โดยเขียนว่า โดยเสนอเป็นการเปลี่ยนสินค้าให้ใหม่ และมอบบัตรกำนัลมูลค่า 500 บาทสำหรับใช้ในครั้งถัดไป เขียนเป็นภาษาอังกฤษ ความยาวเดี๋ยวจะกำหนดความยาวของอีเมลฉบับนี้ด้วยนะคะเขียนเป็นสัก 120 คำ เขียนเป็นข้อความภาษาอังกฤษความยาว 120 คำ รูปแบบเข้าใจลูกค้า อันนี้คือคำสั่ง prompt ที่เดียเขียนลงไปให้นะคะ แล้วเดี๋ยวดูสิว่าเจ้าตัว ChatGPT เนี่ย มันจะเขียนจดหมายของเดียออกมาเป็นแบบไหน ก็ทำการกด Enter นะคะ รอสักพักหนึ่ง อันนี้มันเขียนออกมาให้ดูเป็น 2 ตัวอย่างเลย เราสามารถเลือกเอาไปใช้ได้นะคะ มันเขียนว่า which response do you prefer นะคะก็ให้เราเลือกนะคะว่าอันไหนดีกว่ากัน ก็เป็นหัวข้อตามนี้นะคะ ให้เพื่อนๆเลือกนะ ว่าจะชอบข้อความไหนที่มันเขียนมาให้ เดี๋ยวเรามาดูข้อความก่อนนะคะสมมติว่าเดียเลือกเป็นอันนี้ละกัน เดียชอบอันนี้ ก็จะมีหัวข้อให้เรียบร้อยนะคะ เราตามด้วยชื่อของลูกค้า ทีนี้เรามาดูเนื้อหาที่เขา generate มาให้ตรงตามที่เราต้องการหรือเปล่า ก็เดี๋ยวเดียจะทำการ copy ข้อความลงไปใน Google Translate นะคะ ก็ก๊อปไปเนาะ ประมาณนี้เดี๋ยวเอาแค่นี้นะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็มาวางใน Google Translate ดูซิเขาว่ามันจะแปลให้เราเป็นแบบไหน มันก็มีอันนี้ subject นะคะ ก็จะเป็นชื่อของหัวเรื่องของอีเมลเนอะ เรื่องคำขอโทษและการแก้ปัญหาสำหรับปัญหาการจัดส่งล่าสุดนะคะ ก็เรียนชื่อคุณลูกค้า หวังว่าข้อความนี้จะส่งถึงคุณโดยดี ฉันเขียนมาเพื่อขออภัยอย่างจริงใจสำหรับความไม่สะดวกที่คุณได้รับเนื่องจากข้อผิดพลาดในการจัดส่งในส่วนของเรานะคะ ขออภัยในกระบวนการขนส่งทำให้สินค้าที่คุณสั่งซื้อเสียหาย เราเข้าใจถึงความคับข้องใจและความไม่สะดวกที่อาจเกิดขึ้น เราขออภัยอย่างสุดซึ้งสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น อันข้อความนี้นะคะ ก็มันเขียนเพราะว่าเดียสั่งไว้นะคะ ว่าให้เราเขียนในรูปแบบที่มีความเข้าอกเข้าใจลูกค้านั่นเอง อันนี้ต่อมานะคะคำแปลนะคะ เพื่อแก้ไขปัญหา เพื่อแก้ไขเหตุการณ์อันโชคร้ายนี้นะคะ เราขอเสนอการเปลี่ยนผลิตภัณฑ์ที่เสียหายโดยไม่ยุ่งยากค่ะ นอกจากนี้ก็ยังจะมอบบัตรกำนัลมูลค่า 500 บาท ให้คุณสำหรับการซื้อครั้งต่อไปแปลว่าข้อความที่เรากำหนดเงื่อนไขให้มันนะคะ ถูกต้องนะ ประมาณนี้นั่นเอง แล้วก็มีการเขียนนะคะโปรดยอมรับคำขอโทษของเราอีกครั้ง และมั่นใจได้ว่าหลังเรากำลังใช้มาตรการทันทีเพื่อป้องกันข้อผิดพลาดดังกล่าวในอนาคตอะไรอย่างนี้ ตืดๆเขาก็จะมีการเขียนข้อความ contact ให้ลูกค้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดลูกค้ามีข้อสงสัยหรือคำถามโปรดติดต่อทีมบริการลูกค้าได้ที่อีเมล เบอร์โทรศัพท์ แล้วก็ขอขอบคุณและแสดงความเข้าใจ หวังว่าเราจะให้บริการคุณได้ดียิ่งขึ้นในอนาคตจะเห็นได้ว่าเจ้าตัว ChatGPT นะคะ เขาเขียนจดหมายตรงตามเงื่อนไขของเรานะคะ แล้วก็รูปแบบการเขียนนั้นใช้ภาษาอังกฤษแบบ professional ให้เราทันทีโดยที่เราไม่ต้องไปนั่งคิดเองอีกต่อไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะสนใจเรื่องของการใช้ ChatGPT นะคะ ก็สามารถกดติดตามช่องเดียไว้ได้นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์เอาไว้ด้วย ถ้าเกิดอยากให้เดียทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ ChatGPT นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ เดี๋ยวเดียจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆใหม่นะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ